สวัสดีครับพบกับ O RACUBE ครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวรูบิกนะครับ นั่นก็คือรุ่น Moyu Weilong WRM แบบเวอร์ชัน Maglev นะครับผม ก็เป็นแบบรุ่นที่เป็น super flagship ของทาง Moyu ในปีนี้แล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวลูกกันดีกว่าครับ ก็ตัวลูกนะครับผมมาที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมมาจากทางร้าน Candyspeed นะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อมูลตัวลูกกัน ก็ตัวลูกนะครับผมมาที่ขนาด ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ก็เป็นขนาดปกติของทาง Moyu เข้าไปแล้วนะครับที่ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็เท่ากับตัวเก่าเลยนะครับ พร้อมกับน้ำหนักนะครับผมที่ แปดสิบสี่ กรัมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเทียบดูกับตัวเก่าดูนะครับ ที่ไม่ใช่แบบเวอร์ชัน Maglev นะ โอเคครับ ก็แบบตัวเก่านะก็ไม่ได้เรียกว่าเก่าที่เป็นแบบเวอร์ชันสปริงนะครับผม ก็จะมีน้ำหนักที่ เจ็ดสิบแปด กรัมนะผม อันนี้เป็นรุ่นแบบ Maglev ที่ข้างในเป็นแม่เหล็กก็จะเป็น แปดสิบสี่ กรัมนะผมก็จะหนักกว่านิดนึงนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็ ก็เฉดสีเหมือนกันเลยนะครับ เป็นสไตล์ Moyu ทุกอย่างเหมือนกันอยู่แล้วครับ มันแค่ใส่เป็นกลางๆเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ด้านในนะครับผม อันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ ตัวเก่าจะเป็นสีขาวนะผม อันนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ภายนอกก็เป็นด้านชั่วคราวเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นเงาทั้งคู่แล้วนะครับ แต่ตัว Maglev อาจจะไม่ได้เงาเท่านะผม ผมยังเล่นได้น้อยกว่าอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่า หัวข้อต่อไปครับ cutting นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ cutting ลูกนี้กันดีกว่านะครับ cutting ลูกนี้นะครับ ก็ Moyu ครับ ไม่ทำให้ผิดหวังเรื่อง cutting อยู่แล้วนะครับ สี่สิบห้า แบบสบายครับ เลยไปอีกครับ cut ได้ครับ ตำแหน่งสูงสุดครับ ก็จะ cut ไม่ได้ครับ จะติดตรงนี้นิดนึงครับ ตำแหน่งสูงสุดของรูบิกนั่นเองนะครับ ส่วน reverse นะครับ ที่เป็นเส้นตรงครับ cut ได้ครับ ก็คือ cut ได้กับทุกจุดครับ จะติดตรงนี้เล็กน้อยนั่นเองนะครับ ก็ผมว่า cutting มันก็ ก็พอๆกันนะครับ กับตัวแบบเวอร์ชันสปริงนะครับ พอๆกันเลย โอเคครับ ไปที่หัวข้อต่อไปกันดีกว่า หัวข้อต่อไปครับ เรื่องของการปรับแต่งนะครับ และก็แม่เหล็กนะครับ อันนี้ครับ เหมือนกันเป๊ะครับ อย่างที่บอกครับ ปรับแต่งปรับตรงนี้ครับ ก็เป็นเกียร์ครับ เหมือนปกติเลย ก็ใส่ตัวปรับเกียร์มันลงไปแล้วก็บิดนะครับ นี่คือเรื่องของการปรับแต่งก็เป็นเรื่องของตรงนี้ ก็ปรับได้ไม่แน่ใจว่า แปด หรือ เก้า ระดับนะครับผม ก็ใส่ลงไปแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนแม่เหล็กครับ ก็ปรับเหมือนตัวนี้เลยครับ เหมือนกันเลย ก็ง่ายๆครับ จะมีเลขอยู่นะครับ หนึ่งถึงห้า ครับ ให้เราใช้แท่งสีดำนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ที่เป็นหัวแหลมๆเจาะลงไปแล้วก็บิดนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับผม มันจะมี หนึ่งถึงห้า ครับ เลขหนึ่งคือ ถ้ามันชี้เลขหนึ่งก็คือแม่เหล็กแรงที่สุดนะครับ หมายเลขห้าคือแม่เหล็กเบาที่สุดนะครับ หนึ่งถึงห้า ก็เรียงไล่ระดับไปเลยครับ จากแรงมากไปจนน้อยที่สุดนะครับ หนึ่งถึงห้า ก็การปรับแต่งก็ง่ายๆ มีแค่นี้เองนะครับผม โอเคครับ ไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่า โอเคครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของ feeling นะครับ เดี๋ยวเรามาดู feeling กัน โอเคครับ ก็จาก feeling นะครับ เดี๋ยวลองเทียบกับตัวเก่าด้วยแล้วกันนะครับ ก็ผมบอกเลยครับว่า feeling มันยังมีความรู้สึกที่คล้ายกันอยู่ครับ ก็คือมันคือรุ่นเดียวกันแค่เปลี่ยนตรงกลางดังนั้นผมว่า มันยังคล้ายกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับมันจะลดความนุ่ม เพราะว่าตัวนี้มันนุ่มมากนะครับ ตัวแม่เหล็กมันจะลดความนุ่มลงมาครับ เพิ่มความกรอบเข้าไปครับ แล้วก็เพิ่มความบิดที่สบายขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ speed เพิ่มขึ้นมาครับ มันจะลดความนุ่มเพิ่ม speed เพิ่มความกรอบนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มความสบายในการเล่นนะครับ เนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ ใครที่ชอบรุ่น speed รุ่นนี้จะดีกว่านะครับ อันนี้จะนุ่มกว่า แล้วก็อันนี้จะ กรอบกว่าด้วยนะครับ ใครที่ชอบกลิ่นอาย Moyu อันนี้จะตอบโจทย์กว่าครับ อันนี้มันจะนุ่มกว่าปกติ คือปกติ Moyu ไม่ค่อยทำนุ่มนะครับ อันนี้มันจะ อันนี้เขาแบบมาทำสไตล์เดิมกลับมานิดนึงครับ แต่ก็จะมีความนุ่มของความเป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ดีนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่า โอเคครับ หัวข้อต่อไปคือคุณภาพในการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูหนึ่ง solve นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสินค้ากันดีกว่านะครับผม ก็รูบิกตัวนี้นะครับมาที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็ผมว่ามันไม่แพงแล้วถ้าเทียบกับ flagship ด้วยกันนะครับ flagship ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ผมว่ามันคุ้มมากๆ คือมันดีที่สุดแล้วของทาง Moyu ให้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คือมันเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับผม ผมว่ามันดีมากๆนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย คือแค่ตัวแม่เหล็กผมว่าราคามันก็แพงมากแล้วนะ แม่เหล็กแกนกลางอ่ะ คือผมเคยซื้อแกนกลาง เคยจะเปลี่ยนแม่เหล็กเองอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ maglev เองนะครับ แต่คือผมซื้อผิดนะครับ แต่ผมตอนที่ผมซื้อมา แค่ชุดเดียวมันร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ พร้อมกับแม่เหล็กที่มันมีตัวนี้อีกอะไรเงี้ย คือมันก็แค่แม่เหล็กก็คือแบบ แล้วเราต้องมาแบบหาไซส์เองอะไรเองอีกนะ ผมว่าแค่แม่เหล็กเนี่ยมันก็คือคุ้มไปแล้วนะครับ ที่มันเปลี่ยนนวัตกรรมนะครับ และที่สำคัญนะครับ คือมันอัปเกรดจากรุ่นนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า มันนุ่ม ก็อาจจะไม่ได้นุ่มเท่าครับ ใครที่ชอบสายนุ่มก็อาจจะแบบไม่โอเค แต่ว่ามันคือไม่ได้หมายความว่ารุ่นนี้ไม่นุ่ม คือมันยังนุ่มอยู่นะครับ มีความนุ่มสูงด้วย แต่คือรุ่นนี้มันจะลดความนุ่มจากตัวเก่าลงมานิดนึงครับ นิดเดียว แล้วก็เพิ่ม speed ขึ้นมาครับ เพิ่ม speed ก็ไม่ได้มากครับ แต่ว่ามันมันก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรู้สึกได้อยู่ครับ แล้วก็ความกรอบ ความกรอบนี่คือรู้สึกได้เลยครับ แล้วก็บิดสบายขึ้น อันนี้บิดสบายขึ้นจริงๆครับ แล้วก็มันข้างในอ่ะ ชัดเลยเป็นสีม่วงครับจากสีขาวถามว่ารู้สึกอะไรไหมผมก็เฉยๆครับ ถามว่าชอบแบบไหนมากกว่านะผมชอบสีขาวมากกว่านะครับมันดูบิดแล้วสบายตากว่านะครับ แต่ว่านี้ก็ได้ครับ มันก็สวยไปคนละแบบครับ แต่คือผมมันบิดแล้วอันนี้สนุกมากครับคือมันบิดแล้ว เนี่ยมันเร็วมากๆครับอันนี้มันเร็วแต่ไม่ได้หมายความว่าเร็วแล้วคุมไม่อยู่นะครับอันนี้มันเร็วดีครับบิดแล้วมันสนุกมากอันนี้ผมบอกเลยคือแบบสนุกจริงๆครับ คือปกติ MoYu บิดเนี่ยอย่าง อาร์ เอส ทรี เอ็ม นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่มาถึงอันนี้ก็ดีครับผมก็ชอบ เอ ที เอ็ม มากแต่ว่าบางทีบางรุ่นของ MoYu นะครับที่มันเร็วมากแต่ว่าจะคุมยากอันนี้มันไม่ได้คุมยากครับอันนี้คุมง่ายแล้วก็ มันนุ่มด้วยนะครับคือ MoYu เขาแบบ เริ่มแบบ คือเมื่อก่อนเขาจะแบบสายกรอบ speed รัวๆอันนี้มันเริ่มมีความนุ่มเข้ามาครับคือมันดีมากๆรุ่นนี้คือแบบมีทั้งกรอบมีทั้งนุ่มนะครับ คือลงตัวหลายๆอย่างเลยนะครับผมชอบมากๆครับผม ก็รุ่นนี้ผมขอแนะนำให้ทุกคนเลยครับใครที่เป็น ต้องการจะแบบต้องการลูกดีๆจัดลูกนี้ได้เลยครับคือดีมากใครเป็น speed cuber ต้องการหาลูกเทพๆจัดไปเลยได้เลยครับคือดีมากๆมันอัปเกรดจากรุ่นเดิมได้ดีจริงๆครับ หรือถ้าเป็น beginner ต้องการอยากจะจับลูกเดียวเลยครับจัดได้เลยครับคุณไม่ผิดหวังครับรุ่นนี้ดีจริงๆครับ ทุกคนจะแบบหาพวกผมอวยนะครับก็ไม่ได้อวยนะครับคือรุ่นนี้ ต้องบอกจริงมันดีจริงๆครับแต่ติดอย่างเดียวครับมันจะมีเสียงไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่าในไมค์ครับมันจะเป็นเสียงกิ๊ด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 ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็คือดีหลายๆอย่างเลยนะครับผมชอบมากๆครับจนตอนนี้ผมใช้ลูกนี้นะครับเป็นลูกเมนแล้วนะครับผมคือชอบมากๆครับแล้วก็มันทำให้ผมได้เวลาแปดวิบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ได้เอเวอเรสต์สิบได้หนึ่งครั้งด้วยก็ถือว่าดีมากๆนะครับผม โอเคครับก็สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับใครที่สนใจสินค้าก็สามารถดูลิงก์ข้างใต้ที่ description ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ